เดี๋ยวเริ่มกดยังอะ
กดแล้วล่ะ
ถามจริงเร็วจัดเลย อันเนี้ยต่อจากคราวที่แล้วใช่ปะที่หนาวเคยถ่ายไว้อะ ลืมไปเลยเพราะเราไปเที่ยวกันก็เลย ลืมว่าอ๋อน็อตส่งมานานแล้วนี่หว่าจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยก็แค่เอามาวางแขน แล้วก็ เอามาจัดฟอร์มว่า เราจะทำปกยังไงเป็น collab ก็คือคิดเรื่องสีตอนแรกจะอยากได้สีทองให้มันดูแลหน่อยใช่ไหม แต่สุดท้ายสีทองมันเป็นไปชนกับวิทเฮาส์
อืม
งานเล็กของที่ร้านน่ะก็คือวิทเฮาส์มันจะเป็น แฟลตที่เป็นสีทอง อันนี้ก็เลยคิดว่างั้นก็เปลี่ยนเป็นสีอันนี้ละกัน สีออก turquoise ปะ
เดคอย
ก็จะมีชื่อ Darkness Parasite กับ Nautic X กัน2คน จริงๆอ่ะลูกค้าน่าจะกังวลกับไอ้ตรงนี้ด้วยว่าเคยเขียนรูปที่มันใหญ่ล้นแบบเนี้ยแล้วเขาจะคิดว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็คล้ายๆว่า พอเราทำงานจริงเราก็อดไม่ได้อยู่แล้วอะถ้าสมมุติว่าอีกด้านหนึ่งมันสวยสู้ไม่ไหวอะเราก็ต้องคิดให้มันมากกว่า ก็สุดท้าย ข้างในอะก็น่าจะพิเศษได้นะ ด้านนอกน่าจะเอาอยู่อยู่แล้ว อันนี้ลืมไปเดี๋ยว <laughs> น็อตคิดว่าลืมก็เลยวันนี้ลงไปเลยดีกว่า
แล้วอย่างอะไรที่แบบว่าคิดว่าจะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเราดูวัดกันจากหน้างาน
ใช่หน้างานที่ใช่ตัวสัดส่วนของตัวเขา
จาก ตัวแบบของลูกค้าเลยปะ
ตัว บางคนก็อาจจะมี ลายบางจุดที่เขาสักมาแล้วหรือเปล่าถ้าเป็นพื้นที่โล่งก็น่าจะเล่นกับพื้นผิวตัวเขาแหละ ซึ่ง เวลาพื้นผิวอะมันน่าสนุกตรงเวลาเราขยับด้วยอะหมายถึงว่ามันจะมีรักแร้มีศอกพองอมาอย่างนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยยืดออกเป็นยังไง ก็คือความอะไรนะพยายามจะเอาชนะให้มันรู้สึกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในการคิดในแต่ละท่า ซึ่งผมว่ามันสนุกดีนะหมายถึง ดูไม่จบดีอะหมายถึงถ้าเราแปะไปเลย ก็อาจจะแบบง่ายสวยอะไรเงี้ยแต่เราน่าจะคำนวณให้มันดูยากเข้าไปอีกดูลึกเข้าไปแล้วก็มีความวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน กับทุกสัดส่วนอะไรเงี้ย ซึ่งคิดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแหละแล้วก็ตอนแรกเราคิดว่าแบบ มันจะไปได้ต่อหรือเปล่าการแค่การวางอย่างเดียวนะ แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆอ่ะพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะมันทำให้เรา เหมือนตัดสินใจได้เร็วขึ้นเพราะเราพยายามคิดแต่ละส่วน นานมาแล้วอ่ะแต่ละส่วนแต่ละ ส่วนของร่างกาย บางทีอย่างเมื่อก่อนเนี้ยยกตัวอย่างเวลาเราสักมันก็จะมีแบบ ตอนเนี้ยผมกำลังทำนะ แหลมมาจบตรงมือหรือข้อแขนเงี้ยแต่หลังๆอะ เวลาคิดออกแบบอะจะคิดว่าเป็น แท่งอื่นอะออกมาจากส่วนว่างอะแล้วเข้ามาหาเนื้อเราเป็นขาวแทนอะไรเงี้ย
อืม
เข้าใจปะอันเนี้ยคือจบขาวมาจบแล้วปลายคือสุดแต่ของเราคิดที่ผมคิดใหม่ก็คือแบบมาจากที่อื่นอะจากที่ว่างอะแล้วเข้าสู่ร่างกายแทนเป็นขาวอะไรเงี้ย ตอนนี้กำลังสนุกกับเรื่องนี้อยู่แล้วก็รู้สึกลองทำไปหลายคนละไม่ใช่ลองหรอกแต่คือจริงๆอะลองกับผิวตัวเองดูก่อนวาดเล่นแล้วรู้สึกเอ้ยมันได้นี่หว่า
อืม
พอไปทำกับลูกค้า น่าจะมี 4-5 คนละ รู้สึกดีดีจริงมันทำให้ภาพมันไม่ตันดิ กลายเป็นว่าภาพมันไหลไปได้แบบอิสระเลยเหมือนเฟรมอะที่แบบ oversize แล้วหน้ามันล้นหัวมันโผล่ไปนู่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบ เส้นบรรยากาศเข้ามาจากเฟรมตรง background อะไรเงี้ย ก็ดีมันทำให้ไม่อั้นดีมันจะมีข้อตรง ผิวสมมุติว่ารักแร้ ปกติสักอ่ะมันก็จะถมดำแล้วก็ fade ไปใช่ปะเพราะว่ามันติดละเข้าไปร่องรักแร้แต่หลังๆอ่ะเอาขาวมาพาดเว้นไปเลยช่วงเนี้ย
อืม
เราก็จะทำให้อ๋องานมันดูยังไม่จบ แต่ถ้าเราตัดจบผมรู้สึกมันอั้นๆไปหน่อย แต่ถามว่าได้เหมือนกันนะแล้วแต่คนชอบ ก็คือ น่าจะได้ทั้งสองแบบแต่ว่าอยากลองแบบนี้ด้วยไงเหมือนแบบว่ามันจะไปต่อยังไงได้อีก
ต้องเก๊กด้วยนะ
ป๊อปมันหล่ออยู่แล้ว
เออ เนี่ย
ในมือถือผมอะคลิปมันโคตรเยอะไอ้ป๊อปอะ
มันก็ต้องเก็บความหน้ากล้องอะพี่
นี่เช็ดจมูกนิดนึงไอ้สัส
เป็นไงพี่เบรกปะคะ
ครับเบรกครับ ลูกค้าปวดแขน
อืมแต่เรายังไหวใช่ปะ
ใช่เราไม่อยากเบรกเลยอะ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกเป็น neo traditional ครับ
เป็น
ใช่ครับ
แฟดเป็น
ใช่ flat neo ครับวันเนี้ย
อันนี้เขียนไว้นานยังคะ
เขียนไว้ตอนเดือนธันวาครับเดือน12ปีที่แล้วครับ งอ
แต่ลูกค้าแบบนัดมาวันนี้
ใช่ครับลูกค้าเลื่อนมาแล้วรอบหนึ่งครับก็น่าจะเพิ่งว่าง
เตรียมแอครอได้ดี
แล้ววันนี้แบบสโคปไว้ว่าจะจบงานที่ ขั้นตอนไหนคะ
เอาแบบเส้นอย่างเดียวครับ
เส้นอย่างเดียว
ใช่ครับเส้นหลักแล้วก็เส้นไกด์ครับแค่นั้นเลย
แล้วคิดว่าแบบสักกี่รอบดีพี่งานนี้
สองรอบพอครับใช่ครับเดี๋ยวลูกค้าเจ็บหลายรอบ
อืม
สองรอบพอละ
เอาอยู่เนาะพี่
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่
โอเคครับ
เหมือนอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับพี่เส้นเล็กๆเนาะ
ใช่พยายามฉีกหลบหน้ามันหน่อยก็ได้มั้งหลบไปข้างนะ
ครับ อืม ครับ ได้ครับพี่
หน้า
ครับ
อีกเยอะปะคะพี่อัน รอบนี้
ก็เยอะอยู่นะ เหมือนอันนี้ผมไกลๆเส้น
น่าจะเหลืออีกสักแบบกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เรื่อยๆครับ ยังตอบไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ รอบนี้ก็ไกด์รวมแล้วก็อาจจะมี ทำเงาบางจุด
เป็นแฟดปะค่ะ
แปดครับ
น่าจะประมาณกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
น่าจะอีก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
อืมตึงจัด งานนี้เขียนไว้นานยัง
นานแล้วครับประมาณ2 ปี
อืมแต่ได้คลอดวันนี้
ใช่ครับ ยังไม่ตัดสายสะดือเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บร้องเอาแวะเอาแวะเลยพี่
ร้องแวะเลยต้องจับห้อยหัวตีเช็คก่อนใบแดกว่า
มีเสียงไหม
มีแอะทีนึงอะไรเงี้ย ถือว่าสมบูรณ์ นี่กระโหลกตรงกลางนี่ กระโหลกหักข้างหางนี่เข้านี่หันนี่ออกนี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววัดแก๊ปให้ก็ได้
ลองดู ถ้ามีดอ่ะ พี่ขอดูเล็บพี่หน่อยนะเขามีไหมเนี่ย
มีอันที่เคยวาดไปอันนั้น
มันดัดได้อยู่แล้ว
มันดัดได้เนี่ยหัวงูเข้านี่โผล่มานี่ หางก็เข้านี่เลยเข้าแก๊ปพอดี หลบมันหลบได้หมดงูมันเลี้ยวได้หมดเลย
ได้เลย
กระโหลกเอาองศานี้ก็ได้
วันนี้เลยเหรอ่ะพี่
ถ้ามันมีเสร็จทัน
ก็คือต่อได้เลย
มันนิดเดียวเอง
ลองดู feel พี่อะ
มันต่องอกก็ได้ เข้าเลี้ยวเข้านี่ ไปพร้อมไหมไป
นี่เขียนอะไรอะพี่
อ๋อ แบบ ทำแบบ
นะ
โจทย์
ให้มันรู้สึกว่ามันยืดไกลจริงๆนะพี่
หน้าแยกครับใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ปรับได้อีกนะมันต้องปรับ
โจทย์
ได้นะพี่
หาจุดเครื่องมัน
เครียดปะ
ได้นะพี่ขอบคุณมาก
หืม
อันนี้เครียดปะ
ครับ
ปกติครับ
ปกติเลย
ใช่ ปกติ
ปกติก็เครียด
เออปกติก็เครียด ไม่ต้องวาง
ฮัลโหล
ลงอยู่ดีฮะ
ก็ไม่แปะเทปอ่ะ
ให้ก้มหน่อย
อุ้ย
ถ้าก้มนี่แสดงว่าเริ่มสูงแล้วนะ
ยังเลย
ไม้มาเก็บโคนเฉย มันก็คงเป็นวันเปื่อยๆ แบบทุกวันวะ บางวันก็เป็นวันดีๆบ้าง แล้วแต่วัน
คำคมวันนี้ปะจากโคบาปะ
ไม่มีคำคม
วันนี้ไม่มีคำคมเหรอ
เดี๋ยว on air เลยผมกลายเป็นคนแบบคำคมเยอะ
น้ำจิ้มอะไรวะ
เหมือนกินอะไรวะ
ผงชูรสกับพริกไอ้นี่ไง
โอ้โห
พริกสด
ดูสีแม่งฝาดชัวร์ปะ
มันจะมีความฝาดกับเปรี้ยวๆเลย
แค่ผงชูรสเหรอไอเนี้ย
ที่แค่สาย
ไม่รู้อ่ะไม่อร่อย
แม่ หน้าตาก็แย่แล้ว
โหพี่อะไรอ่ะกินแล้วแบบจากคนเท่ๆแม่ง
พริกหยวกปะวะ
ไม่มีนะ
หน้าแย่ไปเลยอ่ะ
ที่อร่อยนะ
หน้าก็ปกตินะ
อร่อย
ไม่มีบิดเบี้ยวอะ
อันนี้ก็อะไรวะกระเทียมเหรอ
อืม ตึงจัดอะ
ตึงไม่ตึงอ่ะมะม่วงยังเอาไม่ลง
อืม
ไปแย่จัดอ่ะ
เอาไปไหนอะ
อะ
ไปไหนล่ะ
ไม่เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนพี่ปอนไงเดี๋ยวแกไปไม่ถูกไง ต้องไปคุยกับพนักงานอีกเรื่องซ่อมเซิมอะไรเงี้ย
ใจดีจังอะ
ก็ ช่วยอะไรใครได้ก็ช่วยไปก่อนไง
อืม เป็นแบบว่าคนที่แบบช่วยเหลือทุกคนในร้านปะ
ใช่ครับ
ช่วยเหลือพี่นิวอะ
เนี่ยก็ชวนพี่นิวไปอยู่ไปด้วย
โอ้โห เอาอีกแล้วโหร้อนงี้ไม่ไหวปะ
เห็นพี่นิวแบบทีไรก็คือแบบนั่งแบบเขียนตลอด คิดออกตลอดเลยอะพี่
ก็จริงๆอ่ะในหัวคิดออกเปล่าไม่รู้ว่ามือวาดไปก่อนนะ
อืมเผื่อแบบจะเจอใช่ปะ
ใช่เหมือนเหวี่ยงไปเรื่อยๆเมื่อกี้ก็ไป ได้รูปใน Pinterest มามั้ง แต่ว่าเอาแค่ feel มันเฉยๆนะเพราะว่าในรูปมันก็ประมาณนี้นะ เอเลี่ยนแหละแต่ว่าหยิบแค่อารมณ์มันอะ ก็ไม่เหมือนอยู่แล้วปะ เหมือนมีไปงานปะเอามา
มาไกด์มาจับ feeling
เอา ประมาณนั้นเฉยๆแต่จริงๆไม่ได้ดูเลย
เฉย
เหมือนความยากของพวกเขียนพวกนี้มันก็สมมุติเราเขียนไปเรื่อยใช่ปะ จับจุด จับจุดเด่นออกมาให้ได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีไง เหมือนพอวาดรูปเป็นอ่ะก็น่าจะวาดแบบ ได้หมดเลยอ่ะเหมือนวาดไปเรื่อยๆแต่ว่า ถ้าถามว่าจะเอาที่พิเศษหรือว่าที่เราพอใจอ่ะ ก็ไม่ได้ตลอดนะ น่าจะเป็นบางชิ้น แต่อยู่ที่ว่าสมมุติถ้าเราวาดแล้วมันมันก็ต้องมีเศษบ้างอ่ะมันก็ต้องเอา ระดับหนึ่งอ่ะถึงค่อนข้างจะรู้สึก พอใจขึ้น แต่ถ้ามันดูไม่มีอะไรก็จะรู้สึก ก็วาดเล่นอ่ะเหมือนเป็นที่บอกเป็นเส้นสเก็ตเมื่อกี้อันนั้นก็คือวาดเล่นเหมือนกัน แบบ ลูกค้าจะมาแล้วให้เรา freehand ไปเลย
อืม
ซึ่งบางทีเขาเลือกมาก็ไม่ได้ตรงแบบแต่ว่าพอเราฝึกพวกเนี้ยมันก็คล้ายกับว่าเวลาหน้างานเราก็สามารถ คิด character ขึ้นมาได้เลยเพราะว่า อย่างแรกอ่ะผมก็จะ ดูจากกล้ามเนื้อดูจากเส้นเลือดดูจากการบิดของเขาในแต่ละท่า พอมันบิดได้แล้ว เราเอาปากกาล่างอ่ะคล้ายๆเหมือนร่างเป็นโครงก้อนเมฆขึ้นมา พอเรามองว่าเอ้ยมันเป็นอะไรเป็นรูปอะไรเราก็จะ ยัดเข้าไปแบบนั้นแล้วก็ รวมกับพวก สัดส่วน ของงานสักมันก็จะมีพวก contrast ที่เป็นขาวดำ ถ้าเราอยากให้มันดูชัดๆเราก็เล็งตรงนั้นไว้ก่อนเลย เล็งรูปทรงให้มันออกเป็น ขาวกับดำอ่ะเข้าใจใช่ปะ มันจะแยกอยู่บนผิวเราสมมุติเป็นแนวยาวเงี้ยเราอยากให้มีขาวกับดำในสัดส่วนที่พอดี เราทำชิ้นส่วนหลักขึ้นมาก่อน ส่วน detail พิเศษ ก็คือ medium อ่ะ medium ก็คือหมายถึงว่าโครงใหญ่เสร็จ โครงกลางนั่นอ่ะคือพิเศษหมายถึงพิเศษแบบว่าทางด้านรูปทรง แต่ถ้าต่อไปก็เป็นพวก detail ก็น่าจะเป็นเรื่อง skill ก็คือลูกเล่นของเรานั่นแหละว่าเราจะใส่แบบ มีเส้นสายมี เส้นเลือดมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปหรือว่าเป็นเยื่ออะไรเงี้ย ประมาณนั้น ถ้าถามว่าเหมือนมันคิดได้ตลอดไหมก็น่าจะตลอดได้เลยนะเพราะว่า
ไปเลย
character มัน ไปได้หมดมั้งเหมือนตัวที่ผมเลือกมันเป็นตัวที่ เหมือนมองว่าเป็นตัว ที่สามารถเปลี่ยนรูปทรงได้แล้วก็ยืดแยกออกได้อีกมันก็เลยอิสระเลย ก็ หลักๆก็เอามาเล่นกับพวกเลขาคณิตต่างๆก่อนอะไรเงี้ยว่ามันขยับเป็นรูปทรงประมาณไหนสมมุติเป็นขวานขวานเป็นแหลมแหลมอะไรเงี้ย ก็จะมีพวกหนามอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่เรา
มีตกงานเหรอคะ
ไม่ป๊อปมันจะชอบให้คนอื่นวาดกะโหลกให้ดูหน่อยเสร็จปุ๊บมันก็ปรับเป็นสีดำแล้วก็ส่งเลย
อ้าว
เป็นของเขาไปเลยอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่างานไว
เลยเหรอ
วิธีโกงใช่ป่ะป๊อป
ใช่ ใช่พี่
ใช้มาเยอะแล้ว
แต่เราก็งานสักเราก็ต้องช่ำระดับหนึ่งไงเราถึงจะแกะได้ป่ะพี่
อืมอ๋อ
นี่ ไปเท่
กินวนไปอะไรเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวต่อจากนี้จะเห็นกะโหลกงานผมกะโหลกผมน่าจะวนอยู่สองสามมุมนี้แหละ
ได้ได้พักหนึ่ง
จากอันนี้ใช่ปะ
จะได้พักเลยอะ
ก็โอ้โห โอ้โหจะเอาของโพสต์หมดเลยดิตายแล้ว
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
โอ้โห
เอาพี่โห
ไม่ก็
งานป๊อปอ่ะพี่
ใช่
ถามไม่เขียนเองนะดิ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยได้อีกปีหนึ่งแล้วเนี่ยเสร็จเนี้ยพลิกไปพลิกมา
เนี่ยเขาพยายามปล่อยให้พี่เขียนไปพี่
โอ้ถ้าพี่มันมือก็เขียนต่อนะ
อัลฟาล็อกเสร็จเปลี่ยนเป็นสีดำเลยป่ะ fill layer สีดำจบเลย
เนี่ยมองผมเป็นมงคลนะเมื่อกี้
แล้วใช่ปะ
พอ
ก็
ขึ้น
เคยทำบ้างครั้งสองครั้ง
พอขึ้นงานใหม่ก็เอากระโหลกเดิมมาปรับเปิดนิดนึง
เอา
มุมเสยไป
ลูกค้าเขาอยากได้กะโหลกอ่ะ
โหได้แล้วแค่นี้ก็เยอะแล้ว
อีกอย่างหนึ่งนะไหมพี่
อะไรวะ
แบบหมายถึงว่าแบบผมกำลัง
มันจะเอาทุกออมความโพสเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่หมายถึง
โชว์คอนทราสต์ให้เลยปะล่ะ
กำลัง
วันนี้พี่นิวรีบกลับมาดิวันนี้พี่นิวจะไปดูบอลรู้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเตะอย่างวะน่ะ
เจอนอนด้วย
ยังพี่สอง
เอาไปไกลๆเลยปะ
โอ้ พี่เหลือตั้งหลายชั่วโมงพี่
เอาพอแล้ว
เจอ
ได้ครับ
นี่ก็เยอะจัดอ่ะ
นอนนี่แม่งมันแน่
ขอบคุณครับ
เมื่อยครับพี่ ดูไกล
สายตายาว
เป็นไงพี่เจด
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
เป็น
ปกติ
ปกติจาก
ใช่
สังเกตจากหน้าปะ
เดี๋ยว <laughs> ไปหาอะไรกินก่อน
ได้ตามเป้าไหมคะพี่อาม
ตามเป้าเลยครับตามแผนที่วางไว้เลย
Enjoy your time กัน
Enjoy your time ครับ
เป็นไงคะพี่ดีม
ใกล้แล้วครับ อีกสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แป๊บนึงมันจะช่วยช้าไง
ช่วงแรกแสบ ช่วงหลังก็แสบอ่ะไม่ใช่ ทำไมพูดอย่างนั้น
ครับพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวรอผมสัก10 นาทีนะพี่ครับผมนั่งพักก่อนครับ
ตามเป้าป่ะคะ
ครับตามเป้าครับสนุกมาก <laughs> แต่พี่เขาน่าแสบมากครับ
เหลือกี่รอบนะพี่
อีกรอบหนึ่งครับรอบ
รอบนึงจบเลย
ใช่รอบนี้เส้นหมดแล้ว
ครับพี่ เจอกัน
ครับ
ปุ้ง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 
bye bye
จริงๆแล้วอ่ะความ flow มันอยู่ที่การใช้ มือเว้ย
ครับ
มือเพราะว่าจริงๆแล้วฝั่งซ้ายมันจะเป็นฝั่งที่เรา มี EQ พวกจินตนาการอะไรเงี้ยสูง
หรือเปล่า มือข้าง
เพราะว่าซ้ายปุ๊บมันก็จะเป็นมี feel แบบจังหวะในการ
อันนี้คือเราโฟตัดไปเลยฮะอันนี้ตัดออกไปเลย
บอลจะเตะแล้ววะ
ของใครเนี่ยสรุป
มันมี ตรงนี้มันแบบเข้าไปข้างใน
ตรงนี้ก็ฝน
ครับ
ตรงนี้ก็ถม
สวัสดีครับ
พี่เมย์สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีครับ